ความคืบหน้าการออกพรกนิรโทษกรรมอาวุธปืนนะครับนายอนุทินคาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมครม.ได้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้พร้อมกับย้ำว่าไม่ได้ต้องการฟอกขาวปืนเถื่อนแต่เป็นการเอาปืนมาทำประโยชน์ให้กับรัฐครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าการออกพรกนิรโทษกรรมก่อนนำปืนเถื่อนส่งคืนรัฐโดยไม่มีความผิดเนื่องจากหากออกเป็นพรบชุดใหม่อาจจะล่าช้าไม่ทันเวลาสิ้นวาระของสวเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องเร่งดำเนินการขณะนี้ได้มอบนโยบายให้กรมการปกครองไปแล้วอยู่ระหว่างขั้นตอนการยกร่างคาดว่าเสนอครม.สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การเปิดช่องทางให้ผู้ครอบครองปืนเถื่อนเอาปืนเถื่อนมาฟอกขาวให้ถูกกฎหมายแต่อย่างใดครับ